ทุกคนครับก็ขอช่วยอะไรหน่อยนะ เข้ามารับชมคลิปนี้ก็อย่าลืมที่จะกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งนะครับผมเพื่อจะไม่พลาดคลิปใหม่ๆยังไงเล่า <laughs> ขอบคุณท่านผู้ชมที่กดไลค์ให้นะครับผมเพราะการกดไลค์ครั้งนี้ทำให้ผมมีกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปนะครับขอบคุณมากครับและยังมีอีก 72% ที่ยังไม่ได้กดติดตามก็อย่าลืมกดติดตามกันได้นะครับ ไปรับชมคลิปกันเลยการน้องชายการ คนละคิวคนละคิว3 2 1ค่าดีสวยน่ารักน่ารักจริงๆเลยน้องคันน้องชันปิดประตูครับทุกคน
เซนครับ Official
โอเคก็ขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยแล้วกันนะครับนี่พวกผม แก๊งเฟนคราฟนะฮะก็วันนี้อยู่ในเกมของ Minecraft Among Us นั่นเองนะครับผมนะก็วันนี้นะครับวันนี้เราจะมาเล่น Among Us ฉบับของ Minecraft อีกแล้วนะฮะ ใครเป็นปืนอะไรคืออะไร
ไม่ต้องเหลียวไฟให้กูแล้วไอ้
ไม้กูไม่เกี่ยว
อ่ะมึงอ่ะ
เรามาดูดีกว่าว่ามีใครกันบ้างเองนะครับก็สีแดงก็คือผมไซโคนะครับ
ครับ
สีเหลืองนะครับบอมฮับนะครับ
ไง
สีขาว 4SGAMERTV นะครับเงินลิชั่นมิว
ครับ
สีชมพูปาราเฟลนี่นะครับสีเขียวโจโตอลิสนะครับอลิสนั่นแหละนะครับแล้วก็มีสีน้ำตาลเคนทอสนะครับแล้วก็ส้ม
ครับ
โต๊ะไอสีดำไปไหนวะเอาข้างหลังกูเนี่ย ก็สีดำคือยาเลยนะครับนะฮะก็ฝากทุกคนช่วยกดไลค์คลิปนี้ให้ถึง1 ล้านไลค์ด้วยนะครับ
โอ้ my god
อะไร
ไอ้ผมไม่ได้
ลืมการโอเคการออกนะฮะก็โอเคขอให้ทุกคนช่วยกดไลค์กดแชร์และกด subscribe ทุกช่องใต้คลิปเลยแล้วกันนะครับไปเราไปดูเกมแรกกันดีกว่า Let's go
เอาละครับก็ตาแรกนะครับผมได้เป็น Imposter นะครับผมน่ารักมากเลยเชียร์นะครับนะก็วันนี้อยู่ใน map ใหม่ด้วยนะครับโพรัสนะครับผม มีคนทำ quest อันนี้คนแรกเลยอ่ะทุกคน quest นี้เดี๋ยวมันเป็น quest กุญแจอ่ะมันจำได้โอเคไปเราจะไปที่อื่นกันตอนนี้เราเป็นกับการนะครับการก็คือสีม่วงนะครับผมเล่นเป็นสีขาวนะครับตอนนี้นะครับอยู่ใน map ใหม่ก็ต้องมีอะไรใหม่ๆสินะ มันเอ้ยอันนี้มันเปิดได้ด้วยเหรอเจ๋งล้างตัวล้างตัว รีบหานะครับทุกคนเดี๋ยวมันมีอันนี้อยู่นี่ มันอยู่ไหนกันหมดวะอันนึงเฮ้ยมีคนเปิด มีคนอยู่ข้างในมีคนอยู่ข้างในสวย ไป ปิดไฟไปแล้วหนึ่ง มีคนอยู่นี่อีกหนึ่ง ปิดประตูก่อนปิดประตูใส่ก่อนแล้วก็ไปเลยนะ <laughs> ผมฆ่าไปใครไปบ้างเมื่อกี้ฆ่าโจ้กับฆ่าไอ้ไม่ใช่ฆ่า ฟีโต้กับฆ่าไอ้ก้านะครับใช่ปะ ประตูเป็นไรอะ มีคนนำ quest อยู่ครับทุกคนเราเดินกันสองคนอย่างนี้แหละ ตรงนี้มีสองนะครับ โจอยู่กับแซมมีแล้วก็มีเคียวยะนะครับเดี๋ยวผม
เกิดอะไรขึ้น
เฮ้ยบอมฮับกับเคนทอตาย
ที่ไหน
กด enter
ผมไม่รู้ผมเช็คชีพจรเอาอ่ะ
กด enter กด enter เห็นไหมเคนทอ
นะพี่
What the
อ้าว
แล้วใครเป็นคนเจอ
ไม่ไอ้เชี่ยนะไม่มันไม่ได้เจอศพข้าเจอศพอ่ะคือเรารู้เลยไง
ไม่ผมเช็คชีพจรเมื่อกี้
เสียดายทำไมคนที่กดอ่ะใช่เราน่าจะเจอศพเราอาจจะรู้เหตุการณ์ได้
แต่ว่าถ้ากดก็ ใช่ถ้ากดก็คือไอ้ฟิโต้แบบรีบตัดปัญหาออกก่อนอ่ะ
เนี่ย โจกับพี่ทำ quest พี่เห็นโจทำ quest อันนี้พี่รับประกันได้
พออยู่กับพี่ทุกคนด้วย
ผมก็ทำ quest พี่
อยู่ที่ไหนล่าสุดอ่ะ
กูอยู่ทางขวานะกูอยู่ทางขวานะ
ทางขวา
ทางขวาที่ห้องอะไรนะห้องดูดาวอ่ะเออห้องดูดาวอ่ะ
ดูดาวไม่ใช่ค่ะ
ไม่ห้องดูดาวอยู่กับการเลยครับก็ตอนนั้นเดินออกไปเจอเคียวยะคนเดียวแล้วก็เดินไปเจอ
ตอนแรกเห็นผ่านห้องดูดาวแล้วก็ไปที่
ก็เราเดินออกก่อนไงก็เหมือนว่าเอางี้ใช่ไหมเออ
แล้วไม่รู้ว่าศพมันอยู่ตรงไหนอะถ้ารู้ว่าเออจะไอ้นั่นเลย
เป็นผมหลงทางเนี่ย
พี่โตหรือเปล่า
ผมไม่ได้เป็น
กูรู้กูไม่เป็นข้อมูลเลย
โต๊ะเดินอยู่คนเดียวนะแต่เห็นอยู่ว่า
ใช่ใช่ผมเก็บเลย
ผม
คลิปเดือดคลิปเดือด
ไอ้โจ้แล้วกัน
พี่โตมันเป็นพี่โตมันรู้ดี
ไอพี่โตอ่ะ
ไม่ไว้ใจน้องเลย
โคตรเนียนวงเวียนใหญ่ โคตรเนียนวงเวียนใหญ่ เดี๋ยวมันมีที่ปิดประตูป่ะ ปิดประตูแล้วตรงนี้นี่มัน โอ้มันแกล้งทำ quest ได้นะทุกคนอย่าลืมนะครับ การน้องชายการ คนละคิว คนละคิว3 2 1ฆ่าดี สวยน่ารักน่ารักจริงๆเลยน้องคันน้องฉันปิดประตูครับทุกคนและรอศพ รอคนมาเชื่อผมรอคนมา quest ใกล้มายัง quest ใกล้มาต้องรอ quest อย่างเดียวทุกคนแล้วเราต้องรีบปิดประตูเว้ยแล้วก็ใครเข้ามาเราก็จะฝึกรัวๆอะไรเงี้ยปิดประตู ไม่ทันว่ะ
กูตายกันกี่คนเนี่ย
ห้องห้อง
ผมฮับอาเฟลอะไร
ไม้อะพี่
คือใครอยู่สองคนบ้างกูอยู่คนเดียวอ่ะ
ผมอยู่สองคน
ตอนที่มีคนตายมีฟิโตสแซมมี่แล้วก็โจลิชันมิวอยู่ด้วยกัน3คน
ใช่
คือมันต้องมีคนอยู่สองคนอ่ะ get ปะ
ผมเห็นพี่ปากับพี่อลิสอ่ะเดินไปฝั่งที่ตายอ่ะ
ไปทำ quest ผมไปทำ quest ผมพูดเลยไม่ใช่ผม
แหมพี่จะยืนหน่อยพี่เดียว
คือมันไม่ อย่างน้อยก็ต้องมีสองคนอ่ะเอาอย่างน้อยก็ต้องมีสองคนอ่ะ
ฮะ
หอมจิ้มช่วย
พี่ฆาตกรเป็นคู่
อะไรเอาแล้วไปโวยผมอ่ะ
เออไอ้แต๊กมันจะยิ้มไอ้แต๊กมันจะยิ้มพี่คนดู ใช่ใช่
ฆาตกรเป็นคู่ครับ
บทเอาบทไอ้แต๊กก่อนงั้นอ่ะถ้าไม่ใช่ก็
ใครวะใครคือแต๊กเนี่ย
ไอ้ก้อยการไง
เอาเดี๋ยวผมอะไรเนี่ยคือไม่ถึงบทผม
บายครับบายจ้า
เออพี่โต๊ดไม่ได้เอางี้สามคนเราอยู่ด้วยกันถูกไหม
หัวแล้วผมหัวแล้วผมพี่แซกแล้ว
เลือด
เอาผมอยู่ตรงห้องไฟฟ้า
พวกผมอยู่กันสามคน
ไอ้แซกก่อน ไป ใช่ก่อน
ไม่นะฆาตกร
ใช่เหรอพี่
มันอยู่3คนคือเล่นไม่ได้แล้วคนคือผมว่าน่าจะยอมอ่ะตอนนี้ยอมได้ไหมอ่ะ ยอมได้ไหมอ่ะตอนเนี้ยโอเคขอดูเช็คกันมันอยู่กัน3คนจริงๆอ่ะมันเอาไม่ได้อ่ะทุกคน ไฟเสร็จเอ้ยมันทำ quest ไปเลยแล้วกันทุกคนขำๆไปแล้วครับตาแรก เมื่อกี้ได้ยินเสียงคนเดินอยู่ตรงนี้นะ มีใครอยู่ตรงนี้วะเฮ้ยเหมือนได้ยินเสียงใครอยู่เนี้ย อย่า บ่อยการก่อน อย่ากดทำ quest ตรงนี้อ๋อตรงนี้คืออีกห้องนึงตรงนี้คืออีกห้องนึงอ๋อตรงนี้ commu โอเคไหนต้องทำแบบว่าเราต้องทำเนียนก่อนเราต้องเล่นบทเนียนครับ เฮ้ย อย่าขอร้องโจ้พี่ขอร้องพี่ขอร้อง เอ้า ไม่การกดทำไมที่ก็กะจะเล่นแบบทีละนิดก่อนอะ ไม่นะทุกคนผีเราเขาเรียกว่าไม่เบ้งเข้าขากันนะครับ แม่งผีเดินตามกูมาเต็มเลย แกล้งมา <laughs> ต้องฆ่าใครวะแป๊บนึงนะ ต้องฆ่าแซมแซมมันเดินแยกอะ ต้นเส้น F5 เว้ย ห้องนี้ห้องแบบปั๊บ ไฟฟ้าไปไฟฟ้าต่อครับมันมีคนมาเป้าว่ามีคนมาเป้าว่า มีคนมาเป้าว่า มาเป้าว่า โจโดนกูแน่ โดนล็อก <laughs> ไหนๆก็ตายแล้วไหนๆก็จบแล้ว ไม่ทุกคนผมจะตายแล้วล่ะเนี่ย ไม่ขอร้องขอร้องมาสักอย่างเถอะสวย ล่อเวลาไปล่อเวลาไปล่อเวลาไปครับ วันนี้เฮ้ยโอ้โหอยู่ฝั่งคอมมูกันโอเคเราจะจำไว้นะครับคอมมู อยู่ฝั่งนู้นกันน่าจะ3คนแน่เลยเพราะว่าผมน่าจะโดนแล้วตอนนี้คือกูโดนแน่นอนไม่ต้องห่วงแล้วนะ ไหนๆกูจะตายแล้วขอสักคนแล้วกัน ไหนๆก็จบ
ไอ้โจ้ใครฆ่าน้องโจ้
ผมเห็น
ทำไม
เมื่อกี้ผมไปเช็คชีพจรอ่ะผมเห็นพี่โจตายผมไม่รู้ว่าใคร
มึงเช็คตั้งแต่คนแรกแล้ว ไม่กูอ่ะอยู่เห็นมึงทำอะไรตรงเนี้ยเนี่ยยืนหนึ่งเนี่ยยืนหนึ่งเนี่ยเนี่ยทำวันเนี้ย คือมึงทำวันนี้เสร็จคือมึงชนะเลยไงตอนเนี้ย get ปะ
ใช่กำลังจะทำอยู่กูกดไม่ได้เนี่ย เคียคุณว่าใครเคีย
เอางี้เอางี้ไหมเอางี้มึงกด skip แล้วมึงไปทำภารกิจตรงนี้ให้จบเลยเอาไหมมึงทำภารกิจให้จบเลยไหม
กดไม่ได้กดไม่ได้
ไม่ถ้าเรา skip
คุณแจมือ
ถ้าเรา skip คือเราไปทำภารกิจตรงนี้คือจบเลยนะ
จ้ำจี้ม้าเขือปอแปะคา
อ้าวมึงจะอ้าวอะไรอย่างเงี้ยเอาฟิโต้นะเจ้อะไรนะอะไรนะเล่นเหมือนมันหน่อยดิมึงเล่นเหมือนมันหน่อยดิ มันแล้วกูว่า
บอกว่า
ไม่นี่กด skip แล้วไปทำภารกิจเลยเนี่ย
อ้าว
กด skip
skip แล้ว
ใครโหวตใครโหวตพี่โต๊ะปะเคียคุณโหวตพี่โต๊ะอะ
ไม่
เข้าไปทำสิเพื่อน
กูกดไม่ได้
เอ้า
ไอ้ฆาตกรมันจะฆ่าเราแล้ว
เร็ว
กูกดไม่ได้
โอ้เจ้า
เฮ้ย เฮ้ย ไอ้สัสยืนซ้อน
ใครวะ
เย้
ไม่แล้วคน
ท้ายอ่ะก็คนทำเองแหละพี่ชายก็เลยกดไม่ได้
ยังฮา ยังฮาวงเวียนใหญ่ ไอ้เจ้าเป็นแน่เลยอ่ะ อันนี้ ไม่ใช่อันนี้ อัชละเฮ้ยไม่ไอ้โจยังไม่ทำ quest ให้ผมดูนะครับนี่ทำ quest ผมดูหน่อยดิเอ้ยพี่โต๊ะทำได้เอ้ยหรือ fake วะเราดู quest ขึ้นเปล่าเอ๊ะไม่ขึ้นด้วยอ๋อหรือว่าต้องทำอีกที่หนึ่งก่อนครับทุกคนผมขอดูฟีโต๊ะก่อน เร็ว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 เข้าไปทำโอเคปลาทำได้นะครับเดี๋ยวรอดูว่า quest จะขึ้นหรือเปล่านะครับไม่ขึ้นว่ะอ๋อต้องหรือว่าต้องทำอีกที่นึง หาที่ทำ quest สิครับน้องเอ้ย ถ้าอย่างนั้นผมจะทำทุก quest เองผมไม่หาเพื่อนละโอเคผมจะทำ quest ไหนทำได้คือผมทำเลย เฮ้ยใครตามมาเอ่ย อันนี้มีใครเปล่าวะไอ้เจ๊กลัว มีคนอยู่แถวนี้ด้วยป่ะ ไม่มี quest ว่ะ เฮ้ย อันไหน
เจอศพค่ะทุกคน
ไหนพี่
เจอตรงไหนพี่เจอตรงไหน
เมื่อกี้ฉันอยู่กับใครเมื่อกี้ฉันอยู่กับปีโต๊ดป่ะฉันอยู่กับใคร
ผมอยู่กับปีโต๊ด
ป่ะ
ใช่
ศพอยู่ฝั่งไหนอลิส
ไม่อลิสอยู่ฝั่งไหนล่ะ
อยู่ฝั่งขวา
โอเคฝั่งซ้ายคือโล่งแล้ว
ไอ้ก้าเดินใช่ก้าเดินไป
แต่ไม่ได้เดินไปอ่ะตอนนั้นจะตามพี่แซมไปเดี๋ยวพี่แซมตายแล้วอ่ะ
ไม่เดี๋ยวขอแสดงจุดยืนก่อนผมอยู่ฝั่งซ้ายกับเคียวยะเอง เห็นเคียวยะ
ฝั่งขวาตรงหอดูดาวอ่ะไอตรงที่ดูดาวอ่ะแต่ไม่ได้ไปทางที่ ไอฆ่าเชื้อแล้วมีใครตรงมีใครเดินไปทางนั้นบ้างปะ
ไม่คือเมื่อกี้เนี้ยฉันรู้สึกว่ามีคนไอสแกนก่อนอ่ะแบบเหมือนฆ่าเชื้อก่อนหน้าฉันเว้ยมันก็เลยแบบเข้าไป เห็นก้าอยู่หน้าห้องแต่ก้าไม่ได้เข้าไปนะ
ก้ามองตาพี่ก้ามองตาพี่ ก้า
ฟังหยุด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 ทุกคนหยุดทุกคนเราสงสัยก้าที่สุดเพราะก้ามันอยู่ใกล้กับเหตุการณ์มากที่สุด
ไม่คือผมอ่ะไม่ได้เข้าไปเลย
ถ้าสง
พี่โหวตจะหมดเวลาแล้ว
ก้าตามองตาพี่ก้ามองตาพี่
แต่
ไม่รู้มันเป็นหรือเปล่าแต่ที่รู้กูบวชไปก่อนนะ ชิบหายเลยตานี้ นี่ทำ quest ก่อน quest จะเสร็จแล้ว quest ทำเร็วมากครับขยันทำกันจุงเลย อามีแต่ปรุชอามีแต่ปรัชอามีแต่ปรุช ชิมตัช เหมือนได้ยินเสียงผีเดินแถวๆนี้นะฉันจับวิญญาณได้อะ ไม่มีว่ะทุกคนเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย ตาม กลัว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  นี่อันนี้ อันนี้ไอ้บอมน่าสงสัยเหมือนกันนะเราน่า ไม่ต้องเลยมึงไม่ต้องเลยไปไกลๆเลยไปเฮ้ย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  ยืนซ้อนกันเอ้ยฆาตกรข้าบอกว่ายืนซ้อนอะไร เฮ้ยทำขึ้นเฮ้ยไม่ใช่ปลาไม่ใช่ปลาทำขึ้นเหรอโอเคตาทำขึ้นอยู่ ไฟทำขึ้นครับไป มันคุยกันแบบยักคอด้วยนะมีการยักคอด้วยไอ้สองคนที่เป็นแน่เลยผมว่านะ ไม่นะ ไม่นะอย่านะอ๋อสองคนนี้เป็นหรือเปล่าเฮ้ยอ๋อเอ๊ะสีม่วงมาหลังแล้วก็ปิดประตูด้วยนะทุกคนคือเกม Minecraft อ่ะมันถ้ามันจะปิดประตูอ่ะคือเราต้องยืนใกล้ประตูที่สุดเว้ยผมสงสัยสีม่วงเกมนี้ถ้าผมใช้ความเดาผิดก็ขออภัยนะครับแต่ผมคิดว่าน่าจะเป็นสีม่วงแน่นอน เขาทำ quest ด้วย ไป let's go ดึงอลิสอยู่มีอลิสอยู่ครับ สวย นี่ไอ้นี่ไม่มีสีม่วงด้วยเห็นไหมเห็นไหมไม่มีสีม่วงด้วย อันนี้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  อันนี้ ตรงนี้ไม่มีตรงนี้อ่ะรวมพลคนไม่เป็นเว้ยแต่ นี่ผมว่าไอการเป็นตานี้ไอการเป็นช่วยกูด้วยอย่าทิ้งกูอย่าทิ้งผม เดี๋ยวจีจีอะจีจีอะ ถ้ามันเดินตามผมมาคือชัดเจนเลยเว้ยทุกคน เดี๋ยวผมยังไม่ได้ทำ quest เลย ถ้าการออกมาก่อนแปลว่ามีสิทธิ์ที่จะ เฮ้ยหรือบอมวะเฮ้ยหรือบอมวะบอมมันเรียกแบบเรียกคนมารวมกันไงเฮ้ย อาจจะไม่ได้บอมแม่งอันเน่อันเน่จะฆ่าคนเหลวเหรอ นี่มันเปลี่ยนเป็นมือแล้วมันเปลี่ยนเป็นคิวแล้วมันเปลี่ยนเป็นคิวแล้วเมื่อกี้เปลี่ยนเป็นคิวแล้วผมเดาได้นะอ่ะ แล้วมันทำไงวะเนี่ย อ๋อกดตรงนี้อันเน่อันเน่อันเน่ไอ้บอมเกมงานหนักของจริงเลยบอมอ่ะ มันจะเรียกคนเป็นหนึ่งคนเว้ย ไอ้หอมจิ้มเหรอเอ้าถูกหอมจิ้มจริงด้วย
ประเด็นคือระหว่าง
เอ้าก็นึกว่า
ไอ้การอ่ะมันมีช็อตหนึ่งที่การมันกดไอ้ sabotage เลยคือไอ้ที่มันเป็นตื้อตื้อตื้ออ่ะไอ้ผมว่าการถืออะไรกูวะ
ใช่ คือ ไม่คือเดาไว้สองคนคือไอ้บอมกับไอ้การเว้ย
ผมเห็น bug ด้วย
นะอะไรนะ
คือไอ้
มัน bug
ผมเป็นเพื่อนคน
เล่นอ่ะ
เพราะไอ้การมันจะปิดประตูตอนเราอยู่4คนเว้ยตอนนั้นมีปามีอลิสแล้วก็มีเนี่ยเคียวย่า
มันไม่มีโอกาสที่จะได้ฆ่าเลยเนื่องจากว่าคนไม่ยืนกันอ่ะยืนกันเกาะเป็นกลุ่มอ่ะเอาดิ
คุณไม่มีสิทธิ์พูดนะคุณเคียวยะ อันนี้ ฆาตกรชอบยืนมักยืนแบบมาหลังเพื่อนอะนะผมว่านะ ฉันไม่เชื่อนายหรอกคุณจ้าคุณจ้าคืออะไรคุณก้าอะไรกะ โอเคเคียวยะแสดงจุดยืนว่าตัวเองอ่ะคือสามารถทำ quest ได้นะครับทุกคนเดี๋ยวเราจะมาดูกันนะฮะอะไรก้าเอง ไอ้ถืออะไรอยู่น่ะถืออะไรเอ่ยอ่ะ ถืออะไรอ่ะ ถืออะไรอ่ะ ไอ้คู่รักฆาตกรนะเปล่า นะคุณเคียวยะหายไปไหนแล้วเนี่ยผมต้องอยู่กับเขาเพราะว่าเขาไม่ได้เป็นแต่เขาอาจจะสงสัยผมก็ได้เพราะว่าผมตามตลอดแกเป็นใครเร็ว เคียวยะไป น่าใส่หน้าเรานะเฮ้ยเดี๋ยวเจสแค่มีเกมของค่ายพัฒนาที่เขาสร้างด้วยนะครับ อ๋อถ้าแบบเป็นตัวใหญ่คือจะมี2คนถูกปะถ้าเป็นแบบตัวเล็กๆอันเดียวอะแปลว่าจะมีคนเดียว
คุณป้าคุณทำอะไรอ่ะ
พี่บอม
เอ้ยบอมกูสามารถยืนได้ด้วยเพราะว่าปลาตามแซมตลอดด้วยตอนตั้งแต่ต้นเกมเลยเว้ย
ต่อหน้าต่อตาต่อหน้าต่อตาเนี่ย
พี่บอมอะต่อหน้าต่อตาน้องแล้วเป็นคนยืนเฝ้าทำ quest
พี่แซมทำ quest แล้วก็
แล้วไม่ทำแล้วปลาได้ทำ quest ไหม
ปลารอกระชวกไง
พี่แซมทำ quest เสร็จแล้วอ่ะพี่บอมอ่ะเดินเข้ามาแล้วมากระซวกต่อหน้าน้องเพราะน้องดูหลอดข้างบนว่า quest อ่ะ
กระซวกต่อหน้ายืนอยู่ข้างหลังแบบยืนอยู่หลัง
พี่บอมต่างหากแล้วพี่บอมจะมาโทษน้องได้ยังไงน้องก็ยืนดูพี่อยู่อ่ะพี่ก็มา report เองด้วยอ่ะ
จริงหรือเปล่า
คุณอาทีบทใครน่ะคุณเคียวยาบทใคร
ขัดอะปลา
อะไรนะ
ปลาแบบต่อหน้าต่อตาแบบกระชวกหลังอ่ะ
ไปพูดติดกันขัดอ่ะ
คือกูเพิ่งพูดแบบคู่รักฆาตกรอยู่เลยตอนแรกไม่เหมือนไอ้แซมอ่ะมันบอกว่ามันตอนแรกมันเรียกกูเว้ยมันแบบกวักมือบอกแล้วก็แบบผลักไอ้ปลาอารมณ์เหมือนอ่ะเข้าใจไหมแล้วมันก็ไปสะดุดหินตรงไหนตายไม่รู้อ่ะ คือไม่รู้
ผมพูดกูเดินมากูเจออลิสเดินออกมาไม่เป็นไรเลย พอเข้าไป
โอเคทุกคนหมด skip หมด skip หมด skip
ไปหมด
skip หมด โอ้ skip หมดไอ้ไม่มีเลยศูนย์ก่อน เราสามารถแสดงจุดยืนเราได้นะครับว่าเราไม่ได้เป็นฆาตกร ใช่ไหมคุณเคียวยะ ฆาตกรเหลือ2แล้ว ไม่มี quest เลยว่ะไป let's go ไม่นะอันแน่ปิดประตูด้วยนะ ปิดประตูเชือดไก่หรือเปล่าเนี่ยไอ้โจยังไงโจยังไงอยู่โอเคโจทำ quest สวยน่ารักสวยน่ารัก อย่าบอกนายจะเป็นอีกแล้วนะหอมจิม หา quest ดิหา quest ดิครับผมว่าผมน่าจะเหลือ quest ผมแน่เลยไปด้านล่างอะเหลือ quest ผมเหลือ quest ผมรับประกันได้เพราะว่าทุกคนทำหมดแล้วแน่นอนเลยผมแทบไม่ทำ quest เลยเห็นไหมไม่มีอ่ะอันนี้ quest อะไรอ่ะ quest อีกอันนึงอยู่ไหนฆาตกรจะแพ้แล้วครับทุกคน ไม่นะ ไม่สแกนก็ไม่ได้วะ เอาติดประตู <laughs> ติดประตูเฉย เอ้ยอย่ามาแพ้เพราะไม่มีออกซิเจนนะไม่ใช่ออกซิเจนเขาเรียกว่าอะไรทุกคนเมื่อกี้ออกซิเจนหรือเปล่าไม่รู้เหมือนกันเฮ้ยประตูเปิดไม่ได้อะ GG แล้วป่ะเนี่ย GG แล้วยัง quest กูอยู่ไหนอะ <laughs> ประตูนี้หรือเปล่าทุกคนผมขอเปิดหน่อยอ๋อต้องเปิดสองฝั่งโอเคไม่มี quest อ่ะ เอ๊ะ quest มันอยู่ไหนวะ ไอการอีกแล้วเหรอ อ่ะ
โอ้ย
เอ้าคือกล้าเหรอ
กล้ากูซาโบเป็นว่าเล่นเลยมึงทำอะไรไม่ได้เลยเหรอ
เดินจับกลุ่มกันผมกดไม่ได้
ว่าไง
เข้าใจความรู้สึก
ผมเชื่อใจคุณไหม
ใครแต่
ไม่เชื่อใจแต่ต้นเกม
ผมกับคุณว้าอยู่ด้วยกันตั้งแต่ต้นเกมไม่ late game อะบอกเลย
คนหรือเปิดไมค์
ไม่เลยไอ้ก้ายืนมองพวกเราตั้งแต่ต้นเกมไอ้ก้ามันจะเอากูแน่นอนเลยต้นเกมอ่ะใช่ไหมมอง
ผมจะเอาทุกคนอ่ะ
แบบกูพูดในคลิปเลยนะทุกคนครับปาไม่ได้เป็นชัวร์ผมเชื่อใจปา คือไม่แบบกูให้ดูแบบเพื่อ โคตรเลยคุณแผ่นดินว่ะ
ไม่ใช่
เอาเป็นว่าคลิปนี้ถือว่าของปากหอมคอแล้วกันนะครับก็ใครชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กด subscribe ทั้งทุกช่องเลยแล้วกันใต้คลิป
ครับ
เจอใหม่คลิปหน้าใครอยากทำอีกก็อย่าลืมคอมเมนต์ด้วยแล้วกันนะครับบ๊ายบายครับ
บ๊ายบายเจ้า
เข้าใจว่าเกาะโดนเกาะกลุ่ม
อีตุ๊ก
อะไร